โอ้บ่าวเพชรขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้แวะทางมาพี่น้องเอ้ยมาเห็นต้นบักแอปเปิลน้อยเต็มเลยแล้วก็ต้นมักเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ตกลงกับอ่าเจ้าของเพิ่นเนาะแล้วก็ได้มาเก็บเพิ่นให้เก็บสองต้นเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็พาอันน่ะพาน้องๆมาเก็บนะมาเมียแหน่น้องแหน่น้องฮักเนาะพี่น้องเนาะมาเก็บนำกันเด้อเพราะว่ามันสิเป็นต้นเตี้ยๆต้นเชอรี่เตี้ยๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เขาปลูกเป็นแถวเลยสุดสายตาเลยพี่น้องเอ้ยเด็กมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเสียดายว่ามันเหี่ยถิ่มพี่น้องเห็นปะเขาบ่กินเฮ้ยแมดลีน das ganz viel guck mal Madeline guck mal an so hab ich noch nie gesehen hey ตกหลายดีพี่น้องเห็นปะมันเหี่ยถิ่มเขาเขากินบ่ทนเนาะพี่น้องเนาะเขากินบ่ทนเขากินบ่ทนเขาก็เลยอันนั้นอีหยังก็อันเอ่อเห็นบ่พี่น้องงามบ่ต้นเตี้ยๆเนาะพี่น้องเนาะ guck mal schau mal ต้นเตี้ยๆพี่น้องเอ้ยเป็นแถวเนาะสองเบื้องสองข้างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็เห็นบ่พี่น้องเต็มเลยต้นเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อเตี้ยๆว่าไปคิดว่าสองเมตรนี่แหละคนน้องสาวเพิ่นให้เก็บสองต้นเนาะพี่น้องเนาะสองต้นน้องสาวไปตกลงกันบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่ต้นหนึ่งสิบยูโรบ่หรือยี่สิบยูโร
Nochmal ein Buch zwanzig. Nee, eine zwanzig. Eine zehn hinten.
อ่าโอเคโอเคต้นนี้เพิ่น
นี่อ้ายทายแม่ต้น
<laughs> โอ้ยบ่ schön ne gell?
เดี๋ยวจะซ้ำ
Ja, nein,
<laughs>
Hä?
hat viel kaputte.
Ja, ach so. Ich hab
Sonst we we wegen Wetter.
wegen Wetter. Ich habe vorne gesehen, die sind alles runtergefallen vorne, ganz viel.
Die lassen wir fallen.
Äh,
Das,
warum?
die wird faul.
Ah, okay.
Sonst
Also, dann muss man aussuchen in dem Fall, ne?
ja, also was nichts ist, fallen lassen,
Ah, okay, okay. Ja, ja.
weil die faulen sonst, oder?
Ja, ja, genau. Das ist sonst ist Würmer drin, oder?
Nein, keine Würmer.
Kein Würmer.
Ist vom Regen.
Aha, ah, vom Regen.
Vom Regen. Wenn sie reif sind,
Ach so. Ja, wenn Regen kommt, dann platzt die, oder wie?
Regen, dann wollen sie weiter wachsen.
Ach so.
Aber die, die Haut kommt nicht mit. Dann platzen die, oder?
Ja, ja, dann platzt. Ah, okay, okay.
Das ist wie bei Tomaten auch.
Ja.
Tomaten, Radiesle, wenn die Wasserversorgung nicht mehr stimmt.
Ah. Ja, ja, okay, verstehe.
Oder? Dann, wie gesagt, viel Ausfall.
Ja. Mhm. Ah.
Okay. Und das Ganze haben Sie zugemacht, das ist äh, noch nicht so weit, oder? Diese, diese hier.
Nein, nein.
Die sind noch nicht so weit, oder?
Nein, hallo. Die sind wegen der Vögel, oder?
Hallo. Aha, okay. Okay, danke für die Information, gell? Dankeschön, danke. Die zwei, gell?
เขาบอกเขาไม่ผิดกับเก็บเขาเลย
เฮ้ย มันแม่นบ่ต้นเฮาบ่แม่นที่เขาก็มาเก็บได้
บ่แม่นเราให้ต้นนั้นอีกต้นหนึงของเรา
อืม
บ่รู้นะ ต้นนี้มันก็สิสอน
คนเวียดนาม นี่พี่น้อง ขายกับข้าวมาพี่น้องเบิ่งเด้อ เพิ่นว่ามีต้นที่ว่ามันมันแตกฝนมันตกแล้วมันแตกหั้นนะมัน มันเกิดบ่ทันแต่ผิวหนังมันมันหญ้าบ่ทันใหญ่บ่ทันแล้วมันแตกเด้อ เพราะฉะนั้นมันก็มีหน่วยเหี่ยวหน่วยหยังพี่น้องเวลาปีนขึ้นมาให้มันหลายบ่พี่น้อง
บ่ไหวผู้เดียวเด้อ
นี่
แม่ทุบให้ดูเลย
ฮะ
ไปซื้อเราบ่ได้หรอ ไม่รู้ เขาคิดว่าเขาได้หลายบ่มันก็แตกส่วนใหญ่แล้วนี่
เราคิดว่าเขาได้หลายบ่เอา
อืม
ไม่แตกไม่เอา
มันเคยเอาเบิดมีด้วยนั่น
อืม
บ่ค่อยเมาแล้วเนาะ
โอ้ยบ่süß อืม
มันบ่ได้เน่าดิย่ามันกินได้อยู่
กินได้แต่ยานี่ย่ามันไม่หนอน
มันมีดอก มันคือกันอ๋ออันนี้มันคือไปเก็บของเรา เขาบอกเขาแม่
อืม
เอาเก็บต้นนั้นเอ้าทับชนเก็บเข้า
แม่นบ่ Ist das für uns, oder? Diese? Also. Hallo. Dieser Baum haben wir schon bezahlt. Wir haben schon bezahlt. Diese und diese.
Okay, okay.
Sie müssen leider mit anderen Baum anfangen.
Danke.
Ja, bitte, kein Problem. Hallo. Ja.
Các bạn nha.
Als die Anfrage kam, ob ich nicht die neue Version sozusagen singen möchte, habe ich direkt gesagt, ey, hätte ich Bock drauf, weil das natürlich auch irgendwie eine kleine Ehre ist, sowas machen zu dürfen.
ฮะ
Das ist natürlich schon ein bisschen stolz.
ไม่ยังก็
อันนี้มาเก็บแล้วมาข่อยอยู่เนาะ
Nein, hallo.
จะต้องไปต้นอื่น
Hallo. Dieser Baum ist von uns. Wir, <laughs> wir diese, diese zwei Stück von uns. Wir haben schon bezahlt. Sie müssen andere Baum suchen. Muss fragen, okay?
Fragen Chef.
Ý là bọn này nó nhận cây này để bán nó.
มันว่าไม่ใช่ว่าไปถามเขาแต่แม่เก็บเนี่ย
มาลูกพวกเมียมันน่ะเขาเห็นเก็บ
บ่ได้มานำเฮา
Diese Leute nicht mit uns, wir nur.
Na, diese andere
Sind
gehört nicht zu uns, ja?
Diese andere. Nee, nicht, nicht, nicht mit uns zusammen.
<laughs> Nicht mit uns.
Nichts
Diese andere Leute, wir nur da.
Nein, nein, nur wir. โอเค ต้องปีนขึ้นมาเด้อปื้อเด้อปื้อจะต้องเข้าไปในเด้อปื้อ
ไปฮู้แล้ว มันจะมานำเฮาสิ
ฮะ
มันจะมานำเฮา
มันก็คือแลนกลเฮามาเดี๋ยวก็จะ
มาถ่ายรูปซื่อๆอืมบ่ต้องปัญหา เอายางมาหาดูตัวลูก
ทางทางแม่มาก็เก็บซอยมาตี้
ฮะ
เก็บเอางาม
อ่ะโอเคโอเคเอาเก็บซอยเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเหมาหมดต้นได้เนาะพี่น้อง <laughs> บ่เพิ่นก็เคยบ่ฮู้บ่ทนเก็บพี่น้องเอ้ยมันหลาย เต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งอืมมันดกอีหลีนะพี่น้องดกอีหลี มันแตกจังซี่นี่อันนั้นเด้อเพราะว่าฝนตกเด้อพี่น้องเด้อฝนตกแล้วผิวหนังมันเกิดบ่ทันมันก็เบ่งมันก็แตกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มีบ่มีอันนั้นเด้อบ่มีหมักบ่มีแมงไหม้เด้อตามเพิ่นว่าบ่มีนางแมงไหม้เด้อเจ้าของสวนเพิ่นเด้อพุ่นน่ะพี่น้องมาเก็บอยู่นี่นะเฮ้ยทั้งกลางนี่เต็มเลย
เอาคนมันมาซื้อบ่หั่น
มันเขาถามมันถามเขาคันแล้วเขาเก็บแล้วหั่นกิโลหนึ่งหั่นน่ะหกยูโรต้นหนึ่งสิบยูโรบ่นี่เหมานี่
สาวตัวนี้
ซ่าวะมันหลายเด้โอ้จะไปขายก็ได้หลายกิโลอยู่ได้นี่เนาะเปิ้นเนาะสะพออีปุ้ยมันอันนั้นเนาะเปิ้นเนาะนี่ตัวน้อยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ
หน่วยบ่ใหญ่
ฮะ
หน่วยบ่ใหญ่
เจ้าก็เลือกเอาติล่ะ
เลือกที่ใส่ซื้อเบิดต้นเอาเบิด
เออก็เอาหมดนั่นแหละแต่ว่าเจ้าสิบ่มีของใส่หมดหั่นติ
ยังอยู่รถคนแต่นี้
เหมาหมดต้นเนาะพี่น้องเด้อเบิ่งในต้น ใหญ่อยู่ไผว่าบ่ใหญ่ มันก็ใหญ่ส่ำนี้แหละ
Jetzt dann wieder schlecht. Kommt auch nicht mehr fast her.
Haben Sie da jeden Tag offen, oder?
Bitte?
Haben Sie da jeden Tag offen, oder?
Ja, normal zum Pferdeverkauf nicht.
Ach so.
Oder?
Das ist jetzt eine Ausnahme.
Ist Ausnahme.
Ausnahme. Ah, okay, okay.
Ja, und die restlichen, die brauchen wir auch selber, weil wir haben äh, Lieferverträge,
Ja, ja. Ach so, okay.
wo wir dann auch erfüllen müssen. Ja. Also wir können gar nicht so viel abgeben.
Aha, aha. Ah, das ist zu viel einfach.
Ja, ja, wenn da, wenn da mehrere kommen würden, dann wäre zu viel.
Dann ist okay, okay, verstehe.
Ja. Ist eine Ausnahme.
Ja, sehr nett von Ihnen. Okay.
Ja.
Ja,
Chef, Chef ist nicht hier, oder?
ja.
Chef weiß von nichts noch.
<laughs> Okay, okay.
Schwarzgeld.
Ja, okay, gut, danke.
Äh, ich bin mein Autoschlüssel mal, das Auto.
เป็นจั่งใดเมีย
ยุงกัด
ยุงกัดบ่ อันนั้น
ไปเอาอันของข่อยอยู่พุ่นมาแน่ไปมาวางไว้อยู่
อยู่ไส
พุ่นอยู่พุ่นตะโกน
อารุณอาหารหมดเด้ออารุณเด้อ
แล้ว ชื่อเมาแล้วเนาะ
อืมอยู่นี่ยังเต็มอยู่อยู่นี่ต้นนี่ เอ้า กุ้มอยู่บ่นี่ซาวเอโรนี่
อุ้ม
โอเคเอาหาไปเก็บไป
น้อยใหญ่เอาเบิดนี่แหละ
โอ้ยแดงมันก็แซ่บคือกันหวานคือกัน เด้อพี่น้องเด้อ จนบ่ฮู้จั่งสิเอาจั่งใดมันหลายโพดเนาะพี่น้องเนาะ
fünfzig Jahre.
Gab es hier noch keine Kirschbäume.
Aha, vorher, was machen Sie?
Ach so, vor fünfzig Jahren. Ah,
Nur im Rheinland,
Ach so.
weiter
ah okay.
Vom Klima her.
Und diese, wie viele Jahre haben Sie gemacht?
Diese sind jetzt fünfundzwanzig Jahre alt.
fünfundzwanzig.
Ja.
ใหญ่อยู่ด้วยนะ
Immer,
Noch groß.
Hm, hier ist schon groß.
immer noch gut, oder?
Gut.
Ja.
Und schmeckt gut auch gut.
Ja, wenn schöner Wetter gewesen wäre.
Mhm.
Ja.
Viele Regen, gell, diese Jahre.
Ja, dann wäre es möglich.
Ja.
Oder Sonnenfeld.
ได้ถุงแม่ค่ะเอามา
Hab gefunden, die Schnecke auch oben.
Schnecke.
<laughs> Schnick.
Ja, wenn es viel Regen,
Nach oben.
kommt Schnecke auf Bäume.
Aber die ist ja nicht kaputt. Ja, Haus kaputt, aber drinnen keine Wurm. Kann mach Marmelade.
Nein, dann. Mhm.
Sofort.
Mhm. Ja, dann kann man die kaputt räumen.
Ja.
Ja.
Nur nicht lange stehen lassen, sonst wird sie faul, oder?
Ja. Mach sofort.
ต้นพี่น้อง
Bin glücklich jetzt mit
เขาทั้งล่างพุ่น
schönen Baum.
Ja, doch.
Wir finden nicht. Fallen immer da, ganzen Bäume äh, nicht.
Ja, dieses Jahr noch nicht gut, oder?
Nee, nicht gut.
Nein, das ist in der Regel.
Oh, so, haben Sie wenig Kilo, oder? Diese Jahre.
อ่ะเพื่อยยกให้เค
Viel Abfall.
เอฟ ซีอ่ะ เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งอ่ะ
Oh, so, genau, genau da.
เพิ่นน่ะน่ะเมียฮะน่ะ
มาเด้อมาเก็บเจียวเส้นน้ำกันเอฟซี
Aber ich nehme viele wegen ich
เอ้ย
เชอรี่เขาเอิ้น
kaufe
เออ
Marmelade, mache für meine
เชอรี่เอ่อ
เก็บเจรี่น้ำกัน
Dann geht's schon.
Ja.
มา
แนวเพิ่นมักนะพี่น้องเนาะ
Aber für Verkaufen nicht gut, ja?
Nein, nein.
Leute nehmen nicht. มาย่องเขา
อืม
อยู่ซื่อๆ
ย่อง
ป่าที่นาเขาเสียมาเก็บอีก
คันหมดปีนี่
ว่ามันสิได้ ว่ามันสิได้บักสวนเจ้าของเสียเส้นนี่บ่อ้าย
อืม
<laughs> ย่านอยู่
ติดต่อหน่อยติล่ะ
เอาข้าวหลามล่อไว้เราบังนึง
อืม
ย่านอยู่
มันเป็นเครื่องกรีดไปยังบอก
ต้นเกลี้ยงหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ที่สวนเจ้า
ก็เก็บจากต้นเขา
หน่วยดำมันยังเคยซุกหน่วยแบบ
คันเอามาซื้ออยู่ในนี่นะพี่น้องเอามาเก็บเองนะ
เก็บได้กันกินได้แล้วยังว่าอยู่เนาะ
เขาเอาอืมกิโลหนึ่งหกยูโร
แบบแบบ
แต่ว่าเขาไปขายอย่างกิโลหนึ่งเก้ายูโรเนาะพี่น้องเนาะเขาไปขายตามตลาดตามหยังเก้ายูโรเขามาเก็บอยู่สวนหกยูโรเนาะ
บ้านลูกได้ลูก
สนุกกินพี่น้องเอ้ยกินจนเจ็บท้องพุ่นแหละ <laughs> หลายหลายดี
เพลงแล้วยังไง ยี่เฮ้ยเราเห็นไม่ยี่สิบห้าปีไหม
เอาบ่ฮู้จัก
คันอารุ่นบ่ส่วนมามื้อนี้ก็คือสิบ่ได้กิน Kirschen
เมียเจ้าหลักขึ้นเนี่ยเหมือนแรก
อืม
ป้าป้าไปหาเก็บบักเคียเสร็จกันนะแต่โดนๆก็บ่ชวน ไปกับพี่มาเผาข้าวหลามตะเวนไปแล้วว่า
ข้อยถามเพิ่นเมื่อกี้นี่จักโมงปิดเพิ่นว่าเอ่อบ่ปิดว่าซั่นจนกว่าเราเก็บเกลี้ยงหมดสองต้นเพิ่นว่า
ตามมื่อเจ้าเก็บแล้วที่
อืมถ้าเราเก็บแล้วก่อนว่าซั่น
แต่ที่อยู่โดนด้วยเพราะว่าแจก
ว่าเขาก็เขาก็เก็บได้หั่น
มา แม่ พอพันยานเขาลวงเอาต้นอื่น
อืม
ฮะ เอาเก็บให้มันแล้วเขาโน้
อืม erst sieben Uhr.
มันเร็ว แต่อยากไปแล้วก็เก็บซอยกันแม่ แม่
sieben Uhr erst. Um neun Uhr erst fang an.
แม่แหงมักผู้บ่าวบักแย่เส้นแล้วลูกกับสิเนี่ย
อืม <laughs>
สกัดดาวลูกกูแท้ลูก
ปื้อจะขึ้นต้นไม้ทั้งกลางนะปื้อมันมี
เพิ่น
บอกแค่นี้เด้อนะเจ้าเก็บมาให้ให้มาเก็บซอยในเด้อเนี่ย
อืม
แต่สิเนี่ยกัน
เออ ถามแล้วตีแล้วก็ขอเลขโทรศัพท์เล่าตัว
มีลูกชายบ่พอว่าสิบ่
<laughs>
ทำไมไม่เอาเจ้าล่ะ มันบักอยู่น้ำกันบ่ เก็บมันปีละเทียค่ะมันจะเห็นแล้วเก็บแล้วแบบ
อยู่แคมทางพี่น้อง
น้ำเหมามันต้นละสามสิบบาทปีหน้าห้าล้านห้าได้หลาย แล้วก็เจ้ากะลากเก็บเอาต้นที่ข้างๆกันนะเมื่อไรงามๆ เดี๋ยวเราห่างๆนะครับเนี่ยไม่ได้
หน่วยนั้นก็งามคือกันหมดเลย
ได้ใหญ่ๆ ได้ใหญ่ๆตรงๆทำท่าทายยูทูบไปใกล้ๆเด็ดงับเอาไปจ้ะ
มันงับก็เอาเข้าปากกับโลด
เออ ใช้ถุงส่งใช่แหละน้องนั่งทับอันนี้มันเป็นเกียร
<laughs> โอ้ยใส่ถุงส่งบ่ได้ เดี๋ยวเขาว่าเลือดอิหยังออกเลยอะ
เออ
<laughs>
เอาเข้าปากงับหลดหน่อยได้ใหญ่ๆงามๆเด้อ ดำๆน้ำเด้อ
อืม
อีกแต่แซ่บ สอนมันได้อีกคนไทยนี่มันก็สิว่าขวดดีแท้
บ่ไหวแล้วเว้ย
เออ
ยังเปื้อ
ไม่ไหว
ระวังแทงตาเจ้าไม้หั่นน่ะ
พอเห็นละ ตาออกว่า ไปคันแหง
เอ๊ะถือย่อมแพ้
Die kleine Kerle.
เอาบ่
เดี๋ยวเราเอาหนังมาตั้งให้เด้กูมัน
แตงโมไปคืนแล้ว แล้ว
Er hat hier zum Hinstellen gebracht hier.
แตงโมไป คืน แม่จะนั่งเก็บ
Dankeschön, gell.
เอาหัดขัดดังมาให้
Hier, für Kleine. Ach so, du kannst sogar draufstellen.
Ja,
Ja, da oben, guck.
บ่ได้ บ่มีปัญหา
Klettern drauf.
für die Kleine.
Ja, genau.
เอาอัน
<laughs>
เย็บปิกมาให้เล่านำเอาหยังก่อบันไดไรเตะ
เราตอนนั้นมาให้
เตะมานำเอามาเล่ามักแม่เลยเนาะบันไดมันดี
อืม
เราเริ่มมีใจให้แม่แล้ว
แต่ว่า
เราก็จะได้เป็นเจ้าของสวนแล้วลูกเอ้ย
สิได้รวยเด้อเด้อ
ฉัน
<laughs>
มันเห็นเธอเฮ็ดงานไว้เธออยากอยู่น้ำสันบอนกระถาข่อยตอนตอน อันน่ะมาสาดข่อยในยัดเปื้อ
เฮ็ดหยัง
ฟันกลางวัน
ย้านจะฝันไปบ่
อืม เขาเว้ารู้เรื่องน้ำแล้วเว้าไปทั่วทีบได้แล้วเนาะ
ฝันก็ดีก็บ่ฝันตัว
คันเขาเว้ารู้เรื่องน้ำเขาสิเว้าไปทั่วทีบแล้วเนาะ
แต่กูจะกล้า
ทางมาโตเรียกกันเขารู้เรื่องน้ำนี่บ่สวัสดิ์เว้าน้ำเด้อค่ะ เขาบ่รู้เรื่องน้ำเด้อคือทางเว้าไปทั่วทีบทั่วแดน
อืม da unten.
ตื่นขึ้นมาต้มไข่ได้สองหน่วยพากันมาเก็บหมากไม้ง่อมๆแล้ว
ผัวค่ะผัวเก็บค่ะหยุดเล่นกล้องค่ะ
โอ้ Ja, ja, okay.
แมว
ข้าจะมือถืออยู่
ข้าแต่อย่างน้ำมือถือ
เออ
เบิ่งมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวหลามพี่น้อง
เอาไป
เป็นปะ เป็นปะ
เป็นลูก
บ่แซ่บปานใด
บ่
มันไม่เกลือ กินเลย
อ้าวคือบ่ใส่เกลือนะฮะก็เอามาดิ เอามาบ่ทันบ่
เรียกปลาเขา เริ่มใส่
อืมตักอยู่
มันก็เป็นด้วยเนาะ
โอ้อันนี้คือมาใหม่เลยนี่ กินบ่ได้บ่นี่
อืมอืมประมาณนี้ อืม
บ่
หอมดี เอ็ม
เออๆเอาหาให้ข้อยหน่อยติล่ะ
โอ้ย
ข้อยกินบ่หมดดอกนะ
มันบ่มันบ่หวานแห้งดอก
นะ
บ่มัน
เอายัดเนียนขนาดนั้นบ่
อืม
จ้ำเกลือบ่บัดนี้
เออผู้ใดมาเข้มจำเอา เอาซิมาแต่งง มันเหมือนอยู่ไทยแลนด์เลยนี่เห็นป่ะเหมือนเราซื้อกินเลย
พวกเจ้าสิเอาสิบักข้าวมานำกะทิอันคุณ
แต่ว่าหวานจ้อยเฮ็ดหวาน ข้าวหลามไม่ยังบ่เฮ็ดหวาน เพราะมันของหวานได้เหรอลูก ยกกินเล่นๆกันได้ แต่ว่ามันยังขนาดหลายมือมันก็ติดเกลือให้ดีอยู่เนาะ
อืม
ผ่านผ่าน มันดีดีพาไปตัดไม่ให้ข้าวหลามขาย
ผ่านบ่
บังละหกแฟงบุญเด้อเนี่ย
อ่ะไปตัดนี่ออกไป
อ๋อ หึ
มันตันเอานี่ออก
จังๆแล้วก็จังน้อยแบบผมเบิดแล้ว
ให้ก็เอาหยังเนาะตัดเนาะเบิ่งก่อน
เรีย เรียมือนี่มันอยู่นี่